ยิ่งเราออกมาตอบโต้ยิ่งออกมาท้าทายมากแค่ไหนยิ่งทำให้คนอื่นประเทศอื่นๆนะคะมองในประเทศพม่าแย่ขึ้น สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกคนนะคะไมซุงค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะในวันนี้นะคะน้องหอมเองก็จะมาขอพูดถึงเรื่องราวของ Miss Grand กันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะทุกคนเนาะก็คืออย่างที่หลายคลิปที่ผ่านมานะคะที่น้องหอมพูดนะคะว่าเรื่องดราม่านี้นะคะคงไม่จบง่ายๆอย่างแน่นอนนะคะก็ตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเพราะว่าดูไปหลากหลายช่องทางนะคะในสื่อต่างๆนะคะก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ข่าวดังไปทั่วโลกเลยนะคะเรื่องที่ Miss Grand เมียนมานะคะไปทำเรื่องอับอายขี้หน้าบนเวทีทำให้สื่อต่างๆนะคะได้กดแชร์กันไปยังทั่วโลกเลยจริงๆนะคะแล้วก็คือในวันนี้นะคะที่น้องหอมมาทำคลิปนะคะแล้วก็คือแบบเอ่อยังไงอะเห็นในสื่อต่างๆนะคะมันเป็นสิ่งที่ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะคะมันรู้สึกว่าเป็นรู้สึกไม่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นแบบเอ่อยังไงอะยิ่งทำให้คนอื่นประเทศอื่นๆนะคะมองในประเทศพม่าแย่ขึ้นนะคะแต่น้องหอมเองก็ไม่รู้หรอกว่านะคะทางฝั่งเอ่อ เอ็น ดี ทางฝั่งพม่าหรือว่านางงามฝั่งพม่าเขาคิดอะไรยังไงกันนะคะทำไมถึง ตอบโต้กันไปมาอะไรเงี้ยจริงๆนะคะสำหรับน้ำหอมคืออ่าแน่นอนว่าเราก็เชียร์คนพม่าเราอยู่แล้วนะคะให้กำลังใจคนพม่าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในวันนี้ที่มาพูดก็คือมันอยากให้นะคะนางงามของเรานะคะยอมรับการพ่ายแพ้นะคะถึงแม้ว่าจะออกมาตอบโต้แค่ไหนนะคะมันก็ไม่สามารถกลับไปช่วยให้เปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นทำให้กลับมายืนหนึ่งได้มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะยิ่งเราออกมาตอบโต้ยิ่งออกมาท้าทายมากแค่ไหนมันก็ยิ่งเป็นกระแสดราม่าเพิ่มไปอีกนั่นเองนะคะยิ่งทำให้คนคนทั่วโลกนะคะมองในประเทศพม่าในแง่ลบอีกนะคะก็คือ ถ้าเป็นไปได้นะคะสำหรับน้องหอมเนาะก็คืออยากให้ทางฝั่งเมียนมานะคะทางฝั่งเพนทางฝั่งพม่าของเรานะคะยุติในการ พูดลงสื่อต่างๆนะคะยิ่งเราพูดนะคะยิ่งมีสื่อที่เขาไปขุดคุยเรื่องที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยออกมาเยอะมันยิ่งทำให้คนดูในแง่ลบไปอีกเยอะเลยนะคะแล้วก็ทาง เอฟ ซี ของน้องหอมนะคะก็คอมเมนต์มาเหมือนกันว่าน้องหอมเองเชียร์เฉพาะคนพม่าหรอไม่เชียร์ประเทศอื่นบ้างหรอนะคะแน่นอนว่าคนในประเทศเมียนมาเราก็ต้องเชียร์คนประเทศของเราอยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่เชียร์แค่ในประเทศเมียนมาอย่างเดียวนะคะเพราะว่านางงามทุกคนที่เข้ามาประกวดนะคะล้วนแต่หุ่นดีสวยงามกันทุกคนนะคะแล้วก็อยู่ที่เราถ้าเราชอบคนไหนเราก็ต้องเชียร์อยู่แล้วไม่เกี่ยวกับว่าต้องเชียร์เฉพาะในคนประเทศพม่าอย่างเดียวนะคะส่วนตัวของน้องหอมนะคะที่เชียร์นะคะก็จะมีประเทศไทยนะคะน้องหลินหลินนะคะบอกเลยว่าหน้าตาสวยงามมากชอบในชุดราตรีต่างๆนานาที่น้องใส่นะคะตอนไปร่องเรืออะไรพวกเนี้ยน้องหอมเองก็ติดตามนะคะก็เชียร์ทั้งทีมเอ่อเชียร์ทั้งประเทศไทยนะคะเมียนมาด้วยแล้วก็อินเดียนะคะแล้วก็มีอีกคนนึงนี่เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอะ ประเทศอะไรอันนี้อันนี้จำไม่ได้เหมือนกันน้องหอมเองอ่ะเชียร์สี่ประเทศนะคะที่ชอบนะคะแต่จริงๆคือแน่นอนว่า ส่วนใหญ่คนเราก็จะต้องเชียร์ประเทศของตัวเองเป็นหลักนะคะแต่ว่ารองที่เหลือก็คือถ้าเราชอบเราก็เชียร์ก็ชอบอยู่แล้วนะคะและทุกวันนี้ถามว่าอินเดียได้มงไปแล้วเรารู้สึกยังไงนะคะบอกเลยว่ารู้สึกยินดีกับนางงามนะคะอินเดียที่ได้รับไปเพราะว่าดูจากชุดแล้วก็การตอบคำถามของอินเดียนะคะก็คือมันเป๊ะแล้วก็ตรงกับกรรมการที่เขาถามมาด้วยนะคะแล้วก็ชุดที่ใส่มาวันสุดท้ายที่มารับมงนะคะบอกเลยว่าสวยสง่ามากกว่า ประเทศอื่นเลยนะคะน้องหอมยอมรับว่าสวยจริงๆนะคะและในประเทศพม่าของเรานะคะก็คือน้องแต่แต่เนาะตอนที่ประกวดมาหลากหลาย ยังไงอะหลากหลาย วันที่ผ่านมานะคะน้องก็คือ ชุดของน้องนะคะไม่ว่าอะไรก็คือดูดีอลังการหมดเลยยกเว้นวันสุดท้ายนี้นะคะเป็นชุดที่แบบดูแล้วแบบมันเชยคือที่ผ่านมานี่คือโอเคหมดเลยเป๊ะหมดเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้เชียร์ว่าเฉพาะไม่ได้เชียร์เฉพาะคนเมียนมานะคะก็เชียร์หลายประเทศอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าในวันนี้มันเกิดเรื่องกระแสดราม่าแบบ ไปทั่วโลกเลยนะคะไม่ว่าทุกเส้นทางเขาก็มีแต่ออกมาพูดแต่เรื่องดราม่ากันนะคะในวันนี้น้องหอมก็เลยถ้าเป็นไปได้นะคะสำหรับความคิดเห็นน้องหอมเนาะก็อยากให้ทางฝั่งพม่าของเราออกมาแบบยอมรับในการตัดสินของกรรมการนะคะแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะแล้วก็อยากไม่อยากให้ออกมาพูดแล้วก็ตอบโต้อะไรมากกว่านี้ถ้ายิ่งพูดมันก็ยิ่งทำให้ ยับพังยับมากกว่านี้นะคะก็แต่ว่าน้องหอมเองก็ไม่สามารถไปบอกให้คนอื่นมาเชื่อฟังในสิ่งที่น้องหอมพูดได้นะคะแต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มันเกิดเป็นแบบนั้นเพราะว่าตอนนี้คือถ้าเรายิ่งพูดถึงแม้ว่าเราจะถูกต้องแค่ไหนแต่ว่าหลักฐานคนทั่วโลกเขาเห็นชัดเจนก็คือตอนที่ เอ็น ดี ของน้องไปกระชากมงของน้องลงแล้วก็ดึงสายสะพานออกนั่นแหละนี่คือเป็นหลักฐานชิ้นแรกที่คนทั่วโลกเขาเห็นก็ต้องมีคนที่ออกมาวิจารณ์กันอยู่แล้วอย่างแน่นอนนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้จะออกมาพูดแล้วก็แบบอ่ายังไงพูดให้ อธิบายยังไงแต่คนทั่วโลกเขามองมันมันมองในแง่ร้ายไปแล้วนะคะถ้าเป็นไปได้น้องหอมเองก็อยากให้ทางฝั่งพม่าของเรานะคะยุติในการเรื่องเอ่อต่างๆนานานะคะแล้วก็จะได้เรื่องมันจะได้จบนะคะจะได้ไม่ต้องมีดราม่าเกิดขึ้นไปอีกวันข้างหน้านะคะสำหรับน้องหอมรู้สึกว่าช่วงนี้นะคะดราม่าในเมียนมาที่เกิดขึ้นกับมิสแกรนด์นะคะบอกเลยว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยแหละนะคะมองไปช่องช่องทางไหนก็คือเจอแต่ข่าวนี้เต็มไปหมดเลยนะคะและในวันนี้นะคะน้องหอมเองก็ได้ไปเจอ ความคิดเห็นนะคะหรือว่าคอมเมนต์ของชาวเอเชียนะคะหรือว่าคนหลายๆที่เลยนะคะคอมเมนต์หลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นคนคอมเมนต์คนไทยด้วยคนพม่าด้วยคนต่างประเทศด้วยที่เข้ามาคอมเมนต์กันในต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องของมิสแกรนด์นี้นะคะและคนอื่นที่เขาเห็นเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะแล้วก็น้องหอมเองอยากจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะก็คือส่วนตัวเองก็ได้พูดไปแล้วแต่ตอนนี้จะมาพูดถึงเรื่องความคิดเห็นของอ่าชาวชาวอาเซียนละกันเนาะอย่างนี้ละกันเพราะว่ามีหลากหลายประเทศที่เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราไปฟังความคิดเห็นคนแรกกันเลยนะคะดูจากชื่อแล้วก็น่าจะเป็นความคิดเห็นของเอ่อคนในพม่าเหมือนกันนะคะที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะคนแรกนะคะก็ได้บอกว่านางก็เริ่มเยอะเกินไปแล้วเริ่มทำตัวไม่น่ารักอายุยังน้อยไม่ควรทำแบบนี้ถึงแม้ได้ที่หนึ่งมาแต่วางตัวไม่เป็นก็ไม่ดังหรอกนะนะคะเพราะว่าในช่วงนี้น้องออกมาไลฟ์สดแล้วก็พูดต่างๆนานาออกสื่อนะคะมันเลยทำให้คนหลากหลายคนที่มุมมองเนาะมันไม่เหมือนกันคนเขามองว่าเออน้องเริ่มออกมาตอบโต้แล้วก็เข้าข้าง เอ็น ดี ของน้องอะไรแบบนี้แหละนะคะคน คนที่ติดตามก็แบบคอมเมนต์นะคะบอกว่าน้องเริ่มออกมาเยอะเกินไปแล้วนะคะเริ่มทำตัวไม่น่ารักนั่นเองนะคะและคอมเมนต์คนที่สองนะคะก็ได้บอกว่าคนดูทั่วโลกยอมรับความตัดยอมยอมรับการตัดสิน ด้วยความเป็นธรรมและถูกต้องแล้วคนทั่วโลกก็ยอมรับการตัดสินนะคะและคอมเมนต์คนที่สามนะคะก็ได้บอกว่าอยากได้มงซื้อมาใส่เองเลยไม่ต้องไปประกวดแข่งขันกับชาวโลกเขา เอ็น ดี ก็ยกยอปอปั้นอวยกันเองในกลุ่มแคบๆก็พอนะคะบอกเลยว่าคอมเมนต์นี้สุดแรงเหมือนกันนะคะบอกว่าถ้าคิดแบบนี้ก็คือไม่ต้องไปประกวดกับโลกกับชาวโลกเขาแล้วก็ประกวดกันเองเลยอะไรแบบนี้นะคะก็แรงนิดนึงนะคะอ่าและคอมเมนต์คนต่อไปนะคะก็ได้บอกว่าผมคนไทยก็เชียร์พม่าให้ชนะทำไมถึงทำแบบนี้ประเทศชาติตัวเองเสียหายหมดเลยไม่มีน้ำใจนักกีฬาทำตัวเองทั้งหมดมีความเสียหายตามมาอีกไม่จบแค่นี้แน่นะคะและอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าตอนนี้ทั่วโลกประณามเมียนมาที่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้นะคะและอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าทั่วโลกได้เห็นนิสัยคนพม่าเพราะการแสดงออกมาแบบนี้คนดีก็เสียไปด้วยนะคะและอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่ารู้จักให้เกียรติประเทศอื่นบ้างทุกประเทศที่มาประกวดเขาก็ทำเต็มที่เหมือนกันนะคะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าสวยอย่างเดียวไม่พอวุฒิภาวะต้องมีด้วยจบเลยนะคะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าชาติอื่นสวยและทำได้ดีกว่าก็ควรยอมรับคำตัดสินควรอบรมมารยาทครับขนาดชาติไทยเป็นเจ้าของงานแต่ไทยยังไม่เคยได้มงเลยมารยาทแบบนี้ไม่ควรเป็นนางงามและเป็นตัวแทนชาติครับควรโดนบทลงโทษนะคะ และอีกหนึ่งความคิดเห็นนะคะก็ได้บอกว่าแพ้คือแพ้ชนะคือชนะจบแล้วก็เดินหน้าต่อไปสู้ๆครับคนไทยยังติดแค่รอบยี่สิบคนเลยไม่เห็นคนไทยคนไหนมาเดือดร้อนเลยครับนะคะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่า น้องคงหมดเส้นทางนี้แล้วครับเพราะทำกริยาไม่ดีการที่เราได้รองอันดับสองคือใบเบิกทางที่เราไปต่อได้เพราะอายุยังน้อยการกระทำแบบนี้น้องคงหมดโอกาสครับทั่วโลกไม่ค่อยยอมรับมารยาทแบบนี้นะคะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าเสียหายไปทั้งประเทศถูกดูหมิ่นไปทั้งโลกเลยแพ้ไม่เป็นนะคะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าเสียดาย เอ็น ดี ไปตัดอนาคตของน้องทั้งๆที่หลังจากวันนี้ชีวิตน้องจะดีขึ้นอยู่แล้วเชียวทำแบบนี้หมดโอกาสและอนาคตไปเลย แค่ชั่ววูบทำลายทั้งชีวิตนะคะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าไทยก็คาดหวังมาเหมือนกันสุดท้ายไม่ติดแม้แต่สิบอันดับแต่ไทยก็ยิ้มแสดงความยินดีกับเพื่อนเพื่อนครับนะคะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่ามันยิ่งทำให้คนไทยมองคนพม่าติดลบไปอีกนิสัยแบบนี้หรือคนประกวดเจ็ดสิบประเทศแต่เธอได้อันดับสองยังออกมาแสดงแบบนี้มิสไทยเองยังไม่ได้อะไรเลย ด้วยซ้ำนะคะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่ารอบอื่นๆทำมาดีแล้วนะแต่มาตายตอน ตอนตอบคำถามอินเดียกับฟิลิปปินส์ตอบได้ดีกว่าชัดเจนส่วน เอ็น ดี ทำพังหมดน้องน่าจะมีอนาคตอีกไกลเลยมีคนไทยเชียร์เยอะมากแต่เกิดเรื่องแบบนี้ก็จบหมดนะคะอนาคตนะคะ และอีกหนึ่งความคิดเห็นนะคะที่ได้บอกว่าลองอันดับสองก็เอาไปทำมาหากินได้คนไทยทั้งทั้งแชร์ทั้งเชียร์ก็เยอะทำแบบนี้ตัดอนาคตตัวเองเราให้อภัยในความที่น้องยังเด็กแต่ผู้ใหญ่ที่ ชี้ทางให้น้องเป็นแบบนี้ทำร้ายน้องมากๆนะคะ และอีกหนึ่งความคิดเห็นนะคะก็ได้บอกว่าการตัดสินกรรมการเขาดูองค์ประกอบหลายๆส่วนในการตัดสินทั้งความสวยความสามารถในการตอบคำถามเพราะทุกประเทศก็ล้วนแต่สวยทุกคนและมีความสามารถกันทั้งนั้นนะคะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่า เรียนรู้กฎกติกาให้มากๆยอมรับเหตุและผลแล้วชีวิตจะอยู่ง่ายขึ้นเยอะนะคะและอีกหนึ่งความคิดเห็นนะคะก็ได้บอกว่าน้องเขาได้อันดับรองสองก็ถือว่าน้องเขาเก่ง มากๆแล้วไทยเรายังไม่ได้เข้ารอบด้วยซ้ำแต่เราคนไทยก็ให้กำลังใจกันนะทำไม เอ็น ดี เมียนมาทำแบบนี้กับน้องนะคะ และอันนี้นะคะก็คือเป็นความคิดเห็นนะคะต่างๆนานาของพี่น้องชาวไทยด้วยคนเมียนมาด้วยแล้วก็ชาวต่างประเทศด้วยนะคะที่มาความคิดเห็นกัน เรื่องของ Miss Grand ในปีนี้นะคะบอกเลยว่าดราม่านี่คือหนักเลยนะคะจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะมีแต่ดราม่าลงนะคะทัวร์ลงพม่าเต็มไปหมดเลยนะคะอย่างที่บอกเพราะว่าการที่เราไปประกวดประกวดนะคะก็คือมันไม่ใช่เพราะว่าเป็นแค่ความสวยแล้วก็อะไรด้วยนะคะมันก็อยู่ที่แบบว่า ความสวยด้วยหุ่นด้วยแล้วก็อะไรหลากหลายอย่างแหละนะคะที่กว่าที่จะเป็นนางงามได้แต่ละคนนั้นมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะแล้วก็ตอนท้ายตอนจบนี่คือมีแต่คนบอกว่าน้องแต่แต่นะคะตอบคำถามตรงกรรมการนะคะตอบไม่ค่อยตรงกับคำถามที่กรรมการถามนะคะแล้วก็คือฟิลิปปินส์กับ อินเดียเขาตอบได้คำถามแบบดูดีมากแล้วก็แบบมันเป๊ะกับคำถามที่กรรมการเขาถามมานั่นเองนะคะแต่พม่านี่คือมามาเสียตอนที่ตอบคำถามช่วง ช่วง สุดท้ายนี่เองนะคะหลายๆคนก็บอกแบบนั้นนะคะแต่ส่วนตัวเองฟังไม่ออกหรอกเพราะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ก็คือมีแต่คนบอกแบบนั้นว่าพม่าตอบคำถามไม่ค่อยตรงกับคำถามนะคะมันก็เลยทำให้เสียไปตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็บอกเลยว่าเรื่องของอินเดียนะคะก็คือเชียร์เพราะว่าส่วนตัวเองก็เชียร์อยู่แล้วนะคะวันนั้นที่เห็นนี่คือเหมือนเป็นนางฟ้าบนสวรรค์เลยคือทั้งชุดสวยหน้าตาเป๊ะหมดเลยแล้วก็ การตอบคำถามของน้องด้วยนะคะมันตรงมันทุกอย่างนะคะน้องเขาเองก็ควรที่ได้รับมงอยู่แล้วนะคะแต่ถามว่าตอนนี้พม่าของเราได้รองอันดับสองนะคะบอกเลยว่าแค่นี้ก็สุดยอดมากๆแล้วนะคะเพราะว่าทั้งหมดนี้คือ มันมีทั้งเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดประเทศนะคะที่เข้ามาประกวดกันเนาะก็คือน้องได้อันดับสามนะคะหรือว่ารองอันดับสองนั่นเองเนาะก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วและเป็นคนที่อายุน้อยแล้วก็ได้มาแบบติด ในท็อปห้าด้วยนะคะบอกเลยว่ามันไม่ใช่ง่ายๆที่แบบจะผ่านมาได้ขนาดนี้อะไรแบบนี้นะคะเพราะว่า เอ่อขนาดไทยนะคะ อย่างที่ เอฟ ซี เขาคอมเมนต์มาว่าขนาดคนไทยนะคะ เป็นเจ้าภาพนะคะ ติดใน top ยี่สิบนะคะ เขายังไม่ได้รู้สึกอะไรเสียใจอะไร เขาก็ยังให้กำลังใจกันนะคะ แต่อันนี้คือได้ top สองนะคะ ได้ รองอันดับสองนะคะ แต่ว่าไม่ รู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่ได้รับนะคะ แล้วก็แบบออกมาทำกริยามารยาทต่อหน้าสื่อทั้งหลายจนทำให้มันเกิดดราม่าแบบนี้นะคะ บอกเลยว่า น้องหอมเป็นคนในพม่านะคะ ก็บอกเลยว่าสำหรับน้องหอมก็รู้สึกอายเหมือนกันนะคะ อายเหมือนกันที่ มิสแกรนด์ที่เราเชียร์นะคะ จู่ๆก็คือมาทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าสื่อทั้งหลาย แล้วก็เลยทำให้จนเกิดเกิดเรื่องจนถึงทุกวันนี้นะคะ มันก็แบบ ดูแย่มากๆในสายตาคนทั่วโลกในตอนนี้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกเพราะว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทางฝั่งพม่านะคะ เอ่อห้ามออกเอ่อยังไงอะอย่าพูดอะไรออกสื่อถ้ายิ่งพูดมันก็ยิ่งจะเจ็บมากกว่านี้นะคะ ถ้ายิ่งพูดมันก็ยิ่งเรื่องมันจะบานปลายไปกว่านี้นะคะ ก็ยอมรับในสิ่งที่เราได้รับในตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะตอบโต้อะไรไป มันก็ไม่สามารถที่จะกลับมาแก้ไขอะไรได้แล้วนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าที่น้องแต่แต่ได้รองอันดับสองแค่นี้น้องก็เก่งที่สุดแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดีใจกับอินเดียที่ได้มงไปในปีนี้นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจประเทศไทยด้วยเหมือนกันนะคะ ที่ได้นี้ที่ได้ใน top ยี่สิบเนาะแต่ปีนี้ไม่ได้ก็ปีหน้าอาจจะได้ก็ได้นะคะ เพราะว่าทุกประเทศก็มี คิดอย่างนี้เหมือนกันแหละ เพราะว่าทุกคนที่มาก็อยากที่จะได้มงกลับไปยังประเทศกันทั้งนั้นนะคะ แต่ไม่ได้เราก็ต้องยิ้มสู้เพื่ออนาคตวันข้างหน้าด้วย ถึงแม้ว่าเวทีนี้เราไม่ได้อาจจะไปได้เวทีอื่นก็ได้นะคะ ก็ให้คิดแบบนี้ไว้ก็เพียงพอนะคะและในคลิปนี้นะคะ ทุกคนที่เห็นนะคะ ได้ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็จงคอมเมนต์เข้ามากันอย่างสุภาพด้วยนะคะ ก็อย่ามีดราม่าอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็ฝากให้ทุกคนคอมเมนต์มาอย่างสุภาพด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหอมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ